สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมวิถีชีวิตครับผม หลังตาด ตรงนี้เราพามาจากเดินเต็ด ถึงมันแช่พุง แช่น้ำ สมชื่อไหมครับ ฮิปโป อยู่แต่ในน้ำนี่ครับ มันเลีย มันเลีย มันบาย มันได้แช่น้ำ มาร้อนๆ มาถึงแช่น้ำบายตัวครับ ไม่ไปไหนแล้ว อยู่แต่ในน้ำแล้ว ฮะ อันนี้มา โอบ งาก งาก งากอยู่ นั่นน่ะ วนแล้ว วนแล้ว มาแล้วเลยตัวเดียว ลงแล้ว ลงแล้ว ลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้ว กลับแล้ว อุณหภูมิคงที่ ขึ้นกว้างได้ ไปเลย ไปครับ ตามติดชีวิตหลังตาดครับวันนี้ นี่ครับ เพราะว่ามาเรื่อยๆ มันจะแช่น้ำประมาณ 10-20 นาทีนะครับ คู่อันนี้ตายนี่สองคนพี่น้อง
หัวร้อนมันเนี่ย วิ่งเข้าไปกรุบเลย
ขึ้นมาเป็นแถวครับ ขึ้นมาเป็นแถว
จะมีทำได้เคย
เหนื่อย เหนื่อย จังหวะมายักยิกไหมไว้ โอ้ พักก่อน
ยิกได้เลย วันนั้น แต่ว่าอย่าประจำ
เจ็บ
จำว่าเป็นปอเนี่ย
ไม่ มันเจ็บมูก เดี๋ยวขั้นเปลี่ยนไปนะ ขั้นบาไปนี่ บอกว่าวิ่งมันหัวเปด้วยฮะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ บา บานี่ ไอ้ลูกรัก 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 สมบูรณ์ สมบูรณ์ เดี๋ยวมาจากยิก แช่น้ำพักหนึ่งแล้วครับ อย่าให้มันกินหมากเองมั่งนี่ปีจัง ไขมันมัน
วัวไปในนู่นไม่เลย
เปือนแต่งหัวจุ้ยไม่เลย
วัวไปใน ลูกพุดไม่เลย
อันนี้เปือนแต่งหัวจุ้ยฮะ
แกงเหนียววัวมัน
เปือนแต่งหัวเปิดเม็ดคิดว่า เอาไหม หวังลาวเลี้ยวหวังลาว วันนู้นจกน้ำไม่มาคิด วันว่างให้มันปล่อยเหี่ยวมาเลยจักเลย
เนี่ย ก็ทำ
ต่ำ ต่ำบูเดียวมั้ง ต่ำไอเสียนตายใจได้มั้งนี่อะไรเงี้ย ไอเสียนมันตายใจได้มั้งไง ว่าเราวางตัวเล็กเดี๋ยวเหี่ยวมาให้มันจัก วางโลกเสียน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปว่า เดี๋ยววัวมัน
ให้ผมคุยมาเดียว
บางครั้งไม่แล้ว
ไม่ใช่ปืนนี่มาเด้อเดี๋ยวนี้ได้
เดี๋ยวไปไง
ให้มันปักคนไปกิน ปลานูหลำได้ไหมว่าปลาบันรัง ตัดหญ้าไม่เดี๋ยวไหมวะ เลยครับอาการ ก็งัวเม็ดลมครับ ให้เราไม่ดี โอ้มา
น้ำไม่มี
ไม่ได้เอามา นี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
น้ำไม่ก็ได้ลูกก็ได้เลย
ไปพบกันใหม่แล้วครับสวัสดีครับ